อยู่เอาอยู่ ค่อยๆใจเย็น
Sometimes someone comes into your life so unexpectedly. Sometimes someone turns to be the one that gives you everything, just like you did. Took me by surprise, made me complete. You changed my life, made me believe, believe in real love. And now my heart beats, it beats for you. Since you came into my life, I never felt like so in love and so excited, 'cause you're so right. Now I'm never leaving you, leaving your side, 'cause you're mine. Mine, mine, mine.
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลานะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับเรา พ่อลูกตกปลาพาเพลิน เนาะนี่ก็มาเซียนกายนี่ พาเซียนกายตกสปิวครับเซียนกายครับ สวัสดีครับเดี๋ยว <laughs> สปิว ตกปลาตะกลับเนาะ หมายก็ข้างป่าเหมือนเดิมนะ ที่เดิมแต่วันนี้ไม่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย น้ำขึ้นเร็วครับที่แรกตกตรง ต้นอินทนิลต้นแรกครับแถวนั้น วันนี้มานี่ขึ้นมาเยอะเลย ก็เดี๋ยวลุ้นครับ เป็นกำลังใจให้เซียนกายด้วย ดูเซียนกายวันนี้จะได้ตัวกายกายกาย เมื่อกี้มันกินของหนู
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับ
มันหลอกกินเหยื่อแน่เลย
หลอกกินเยอะ <laughs> เดี๋ยวมันตัวเดี๋ยวมันตัว เอ้ย ปึ๊ดเลยเมื่อกี้ นี่จะมาปลาตอดอยู่นี่ว่ากาย
แต่มันงงไง
เมื่อกี้มันเหมือนมันติดแล้วมัน
มันงงไงแต่
ไม่รู้
เพราะมันงงไงว่าทำไมมันกินไม่ได้
เห็นเหยื่อไหม ปลานี้แหละแล้วก็นี่
ตัวป่วนนี่แหละ
ตัวปวน เจอตะกร้อมองใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเอาเข้าลองปากมัน ตัวกวน อยู่ นี่
โอ้โหเล่นแบบปลาใหญ่เลย
กลับ เอ้ยสายสวยนะเนี่ย
อ้วน นู้นถ้าผ่าท้องไปเนี่ยมีลำไผ่เขียวแน่นอน
<laughs> นี่เห็นไกลว่าไงโยนลงไปพ่อเอาขึ้นรถไฟเหยื่อไหมลูก
ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นนะ โอ้ยากก็ติด
เอาไปโยนไปตรงที่พ่อโยนไป โอ้ขาดเลย
<laughs>
<laughs> สะบัดขาด
นี่ยังไปโดนหรือเปล่า
โอ้โห พ่อต้องมัด ถ้าเบ็ดยิงคาปากเลย เอาเบ็ดออกมา <laughs> สะบัดขาด
ออกก็ อ๋อ เห็นมาอีกแล้ว
ฮะ
อีก
ไม่เกี่ยว
ช้างตอนเที่ยงมันหากินยังไงอะ ช้าง
อยู่ในป่าแล้วก็กิน นี่ กินหญ้ากินในไม้ไผ่มันก็หักกินเด้ ในป่านะ หักไม้ไผ่กินโป๊ะปะเสียงลั่นเลยเหมือนตัวเราเผาใช่ไหมเผาไม้ไผ่มันลั่น เสียงมันหักไม้ไผ่อย่างนั้นเลยเด้
แรงมันเยอะนะ
ถ้าอยู่ในห้วยกำพูจะได้ยิน เสียงถ้าเสียงไม้ไผ่หักต่อเนื่องกันเนี่ย ใช่แล้ว
มาแล้วฝั่งนู้น
อ๋อ อุ้ย
ฝั่งนี้ไม่ติดอย่างเดียวเลย <laughs> กินนะแต่ไม่ติด
เอาเร็ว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 เร่งมือหน่อย แข่งกับเวลา
<laughs>
โยนเลยไปอีกแล้ว เออ อะไรลงซ้ายไป
เอา
เดี๋ยวยังไม่ถึงมันไหลลงอยู่เหยื่อยังไม่ถึงพื้น
แล้วก็ตั้งเองมัน โอเคตั้งอยู่แล้ว
งั้นต้องเอา ซัปเปอร์ลงหน่อย
ต่อละต่อละ
ต่อแล้วล่ะ แน่นอนเลยของเซียนกาย ยัง
แหมไม่ลงอ่ะ โอ้
ใจเย็น อยู่
รุดเอาอยู่
อยู่ฮะ อยู่ โอ้ยเบาอย่ายกสูง อุ้ยเกือบหลุด ถือให้หน่อยถือคันให้หน่อย โอ้หลุดพอดี หลุดพอดี เอาเอ้ยโอ้
มัน กินต่อเนื่องนะ
เร็ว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  โอ้โห นี่ของเซียนกายครับ ไอ้สวย ไอ้สวย เซียนกายก็ทำงานช่วงนี้กำลังทำงานเลย
เที่ยงคืนมา
ฮะ
เที่ยงคืนมา
ย้อนขึ้นมา เป็นโอกาสของเซียนกาย เยอะๆเข้าสนุกนะเข้าดีอยู่ เซียนกายด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูไซส์ดูไซส์ ไม่ใหญ่มากโอ้โห
โอ้
ฮะ โอ้ ไซส์สวยไซส์ใหญ่เลยอ่ะ ทางนี้มีแต่ ตะกรับเลย5 เมตร โอ้โห น้ำลึก5 เมตรทางโน้น
ใกล้เกินใกล้เกิน
โยนไปเลย เฮ้ยไก่แท้
ลงดีๆ
เอาดิโอ้โห โอ้โหมันหย่อนไปหรือเปล่าหนูไม่ได้ปิดนะหรอ
เอ้ยอยู่
อยู่เอาอยู่ ค่อยๆใจเย็น
อยู่
เอาอีกแล้ว
ตัวไม่ใหญ่
โอ้ยสวยอยู่ เห็นกายเมื่อกี้ลืมปิดนะลอง โอ้ย
โอ้ดำปีเลย
อุ้ย มือหนัก เห็นไหม มีผ้าอันตราย
ไม่กลัวเลยดึงมาเป็นต้นเลย นี่ดูมันติดแค่เนี้ย มันยังดึงมาเป็นต้นเลย ที่ลงเลย เดี๋ยว
หมดไหม จม มา นี่อุ้ยใช้งามใช้งามงาม
พอตัวเริ่มใหญ่ลายก็ไม่ค่อยมี พอตอนนี้น้อยลายดำปีเลย โอ้ดูนู่นสิ
โอ้โหมือตึ๊บเลย
<laughs> แบบตกไปบ้านเราเลยเนี่ย ทำไมเวลา ฝนไม่ตกทำไมก้อนเมฆเคลื่อนช้าทำไมฝนตกก้อนเมฆเคลื่อนอย่างเร็ว
มีลมไง
นี่ยาวด้วยแหละมืด แบบไม่มีร่มเลยอะ แต่ยังไม่ตก โคตรมืดอะยาวด้วย
อ้าวโอ้ยไม่ลงเหยื่อเหรอ ไม่รอแล้วไม่รอเซียนกายแล้ว
<laughs>
<laughs> เอาพันกันอะ
แกดังอะ
มั่วอะไรมานี่ เอา ย้อนไป เออ
หนูไม่เคยไปทะเลฝั่งนู้นนะ
ทะเลอะไรฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็เป็น ข้ามเขาฟากเขาไปก็เป็นอำเภอคอนบุรี จังหวัดโคราชจังหวัดนครราชสีมา เขาฟากโน้นน่ะ
แล้วก็ไม่มีอะไรเลย
ก็เป็นทางโซนภาคอีสานไง กายปลากินของหนูป่ะ
น่าจะ
นั่น
เออ ใช่แน่เลย
ถอนนะ ไปวัดอ่ะ
อื
อยู่แล้วเสียงไก่อีกแล้ว
ม
เบาเบา
นี่
โอ้ยโดนกล้อง อ๋อ เดี๋ยววางก่อนแป๊บนึง ปลดปลาเซียนก่อน เซียนเขายัง
ถอน
ฮะโอ้โห
โอ้ นึกว่าถอน
ถอนเลย
<laughs>
ถอนไหม นี่ไง
ไม่ใช่หรอกมั้ง
เอาดิ
อืม
โอ้เซียนกายแน่นอนวะ ตลอดเลย
เอา <laughs> กินต่อเนื่องกินต่อเนื่อง
ปลาน้อย
โอ้โหน้ำยังวะ เออ
คนละไซส์กับของเซียนกายเลยเอาเดี๋ยวก่อนปลดปลาก่อน
ขีดเดียว
เดี๋ยวปลดตัวเล็กก่อน ตัวเล็กปล่อยไว้เล็กเกิน
กินเหมือนตัวใหญ่เลยลากแบบ ไม่ขึ้นเลย
อ่ะ
ของหนูใช้ไม่ปล่อย
สูตรไหนก็ไม่รู้สูตรทุ่นนอน <laughs> ตกเป็นสูตรทุ่นนอน
มาฝั่งนู้น มากกว่า
ลงไปก็ถอนเลยนะกาย อ่ะเห็นไหม โอ้ย
ไป
มันปึ๊กเลยเนาะ
ใช่ มันแบบมันไม่ค่อยๆลงไปอ่ะ
เหมือนปลาสร้อยกินอะมันดึงไปเลย
เอา <laughs> ลืม
เอาไว้ ให้ใส่ ไข่ขนมปังใช่ไหม
ใช่ เออไม่กัดเหรอ เดี๋ยวข้าวปัก ไข่เขียวทำขนมได้ไหม
ไม่รู้ดิ ขนมอะไรอ่ะ
ไม่รู้ สูตรนี้แหละดูดลงคอ
อ๋อ
<laughs>
ออกขวาหน่อย
ต่ออยู่นะ
ส่วนหัวปวก ออกไปทางนี้หน่อยข้างนอกนะ
มันถอยมา โอ้
ใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อย
ตั้งวะ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เฮ้ยปลา สูตรทุ่นนอนอีกอะ
ขึ้นมา นี่โยนมาทางนี้
สูตรทุ่นนอนไม่กินแล้วรอบนี้ ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยโอเค
ปลากินไม่พอ
สูตรทุ่นนอนถึงจะเป็นแบบนี้
ปลากินเลยน่ะ น่ะเห็นไหม ไอ้ไซส์นี่เว้ย
<laughs> ไอ้นี่จริงๆขาวโบ๊ะเลย
เอาขึ้นทำใหม่ให้หนู
หมดละเหยื่อ สันเขื่อนกับตรงนี้แตกต่างกันเลย <laughs>
ขน ถ้าฝั่งนู้นตกฝั่งนี้จะไม่ตกถ้าฝั่งนี้ตกฝั่งนู้นก็ไม่ตก
ใช่
น้องโยนออกมาทางขวาหน่อยนะ
กินมันกิน มันจมแล้วน่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
จะปล่อยแค่ไหน
<laughs>
ขออีกรอบหนึ่งวัดเลยเถอะ
มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
ตาลายอ่ะ
โหขึ้นมาทางนี้ด้วย
ไม่ชอบหย่อนตรงนี้เพราะว่า น้ำมันสีเขียวไงแล้วตาไม่ลาย
นี่โยนมาทางขวาออกขวาทางนี้โยนมาทางนี้
จะนี่
ลมมันพัดไปทางนู้นดิ
ไม่ชอบออกขวา เพราะว่า
โอ้ย
อันนี้มันอันนี้ โอ้โห ดูคลื่นสิ
ก็นั่นแล้ว
ขึ้นไปไม่ไหวเลย
ก็พ่อบอกให้โยนไปทางนั้น
โอ้ยขึ้นไปไม่ไหวเลย มาละดูสิแป๊บเดียวมาถึงนี่แล้ว
อย่ามาอย่ามาไปไป โอ้ย
มาก็จะกินแล้วมาก็จะกินแล้ว
ใช่บ่
เมื่อกี้ตั้งอยู่นิดนึงเลย เอาเฮ้ยมาทำไมเนี่ย
มันพัดเรือมาดิตั้งแล้วน่ะตั้งแล้วน่ะ หลุด เลย
ยาอะไร มันคือยา
โอ้ยอ๋อสองคนที่ หาปลาพาย
ไม่กลัวเลย
<laughs> คลื่นแรงครับตรงนี้เข้าฝั่งก่อน คลื่นแรงมาก
น้ำหน่อย
พักเบรกกันแป๊บนึง
อ้าว สายหลุด
เดี๋ยวนิดหน่อย
ที่จริงอยู่ตรงนี้ ข้างๆก็ไม่ถึง
พ่อตื้นเนี่ยค้างหกพวกข้างนอก ข้างนอกค้างหก
สูตรเดิมอีกแล้ว
สักหน่อย ดูออกไหม ดูเถอะ ดูเวลาไม่ตกเบ็ดหน่อย
หายแป๊บเดียว มันไปเลย
โอ้โห เอาแล้วเด้อ <laughs> เสียงไก่เอาอีกแล้ว <laughs> นั่นแน่นอนจริงๆเลยไอ้พวกน่ะ เอาตัปเปอร์โอ้โห
ไปทีนี้ จะต้องหย่อนไปทางนี้นิดนึง
ใช่ ไม่ใกล้เกิน
ไปวะอ๋อมันตั้งละ เมื่อกี้หนูอันนี้เกินไป
ใช่ เอา เสียนกาย มา นี่ใส่สวย ใส่สวย
งงเลยทำไมมันตั้งเยอะจัง หนูเลยหนูก็นึกว่าหนูปล่อยสาย
เดี๋ยวต้องรูดลงอย่างนี้
อันนี้เกินไป
ใช่ไหม รูดตัปเปอร์ ลง ใส่น้ำให้
ทำไมเวลาใส่น้ำทำไมมันเหนียวอ่ะ
ลองไปหย่อนเลยต่อไปเลยต่อตรง น่ะโอ้โหกลางอีกแล้ว มาแล้ว
โอ้จังหวะนี้
เอ้ยดู
พ่อ
ต่อเนื่อง
หนูมาก่อนพ่อมาตามหนูมาก่อนพ่อมาตาม
โอ้
<laughs> อันนี้แค่นี้พอ อีกยังวะ พอละ ตั้งอีกแล้ว
นั่งอยู่
โอเค <laughs>
หนูยังหย่อนเลยไปอีกหน่อย เพราะว่าใกล้เกิน ไปเอาเลยไปคันไปหน่อย
ไม่มันไหลกลับมา
นั่นแหละก็นั่นแหละ รู้อยู่มันไหลก็ต้องหย่อนเลยไง
หลุด
ผลประกอบการวันนี้ครับ พอได้ครับไอ้สวย ไอ้ใหญ่อยู่นะ ไอ้ใหญ่ครับแต่สวย อะไรเกล
โอ้ยตาสู้จริงๆ
โอ้ยกางเกงเปื้อนหมด ตาเซอร์จริงๆ
เจอจริงด้วยโอ้
เจ็บตูดไหมล่ะ ล้างขาอ้วนล้างขามันเปื้อนเลย
ไม่เจ็บ เราจะกลับลอยฟ้า
ดูปลาได้
โอ้โห
แจ๋วไหม
เดี๋ยว
อ่ะทำปลากันได้แล้ว มา
เนี่ยไปดูเนี่ยเลยอาฆาตร้ายแรง
อาฆาตยังไง
เงี้ยงดูสิเดี๋ยวจะเอาโชว์เงี้ยงให้มัน นี่ดูนะ